อย่างนี้กำลังเอากลวยขึ้นสิ
สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปครับ
<laughs> กำลังเอากลวยขึ้น
อยู่กับผม เอ็ม ดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ เอาคันนั้นขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ คันนั้นขึ้นแล้วก็ลองดึงคันนี้ต่อครับ
แต่มันบอกโกมันก็โทรมาถาม
ถ้าคันนั้นดึงไม่ขึ้นก็จะสองคันดึงครับ ไม่รู้จะดึงได้ยังหรือเปล่า มันลื่นครับ มันลื่น มันไม่ได้ดูดครับ มันลื่น
มันเป็นตมมาว่าสิ
มันลื่นเฉยๆครับ ดูครับ
เดี๋ยวนี้เขากำลังประชุมรถกัน
ยกหางไปน่ะ
บ้านผมเรียกจำมับเลยครับ บ้านผม
ยกหางไปน่ะ
แล้ว
ไปไป
เอาคืนนะ
ไป บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นดอก บ่ขึ้นดอก
แนวแนวห้องมัน
บ่ขึ้นดอกพ่อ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  พอแล้วอย่าของสิฆ่าซื้อพอแล้ว มันเหยียบโซ่เดินหน้าไปไหมมันเหยียบโซ่ เดินหน้าไปอีกมันเหยียบโซ่ไว้ เดินหน้าไป เหยียบโซ่ ปลดโซ่ว่าได้ พอ
ไม่
ปลดโซ่ออกปลดโซ่ออก
เอาทางตรงคุณว่านั่น
วาย
อันนั้นมันคำมันบ่มีเฮี้ยงซอย
เห็นตัวนี้นะ นั่นมันรถไหน
บ่แล้วฮะ บ่แล้ว
เอาแล้วเนาะ เอาไหนวะ
บ่แม่นสิได้เอาคันนึงไปซุกนาติ
มองยืนบ่หาว่าอะไรเลย
ไปเอาอันมาอีกเส้นหนึ่งดึงซอยกันคู่เลย ดึงคู่กันเลย เอามาอีกเส้นหนึ่งข่อยยืนอยู่นี่เจ้าก็อยู่แก่นั่นแหละดึงเลยกูละแก่เลย
คุณสิว่า
ใส่
มันบ่ไปนำกันไหมครับไป
ก็ดึงขึ้นมันมันก็ขึ้นไปจั่งซี้แม่ก็ดึงแขวจั่งซี้รถก็ไปผ่ากลางเลยแม่
เป็นหนึ่งอันที่นี่ที่มันจะลิงมาบัด
แม่นสลิงก็ได้ว่าแต่มัน
เราอยู่อันเถียงหน้าพญานาค
ว่าแต่มันยาวสูสีกัน โอ้ยแต่ของข่อยก็ปั่นลงเหยียบมันนั่นคือกันล่ะจำเผาคือกันล่ะว่าหั้นก็ได้
เออเพราะว่าขันไม่มีปัญหาเรามันสิยากอีกนะ นั่งจะก่อนเลยดิ
คันแม่นเอามาสองเส้นก็ไคแหน่อยู่โซ่ อันนี้มันบ่ถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะว่ามันติดอยู่ท่าใดเนาะ
โอ้ย
มันถ่ายแต่ลงเฟซอั่นพู้นเนาะติดอยู่พู้นเนาะคันมันถ่ายมาสองถ่ายรูปมาให้เบิ่งอั่น ก็สิเอามาสองเส้นอยู่แหล้วโซ่
เที่ยนากันสิมาดึงรถน่ะเอาเสียมมาพร้อม
โอ้ย มื้อใดก็สิได้ตั้งท่าดึงเท่ากันนั่นติ
เอาก็ว่าตั้งท่าแล้วก็ว่าเขาเอิ้นมาดึงเราเอามาพร้อมมันยังไม่ได้เทียบไปเอา เดี๋ยวนี้มันแห้งว่าอยากให้ติด
มันดอกยางมันเบิดมันเมินซื่อๆดอก ติดอันนี้มันบ่คือติดดินทรายดอกดินทรายมันจั่งดูด
เอาละจอดทับนั่นสักก็ได้เถอะ
คันนั้นมันช่วยเจ้าของบ่ได้นั่น มันนั่ง บ่ หมุนแต่แต่หมุนก็หมุนล้อหลังล้อเดียว มันมันค้ำเบิดแล้วแหม คานมันค้ำแหม
คาดมันนั่งครับเลยเนาะ
แม่น
นั่งพอๆเลย
ปีนี้บ่ว่าแต่รถไถเด้อรถแมคโครก็ได้กู้คือกัน
เฮ้ยบ่มีคนอยู่ไม่โคตรหรอก
ได้ยู้ได้ดึงคือกัน
เออกันดึงงานอยู่ตะวันอยู่แม่นดอก
พากัน ได้รถวินได้ใช้งานดู๋คักเดี๋ยวเนี้ย
แม่น
งานหนอง
บ่ได้ค่อยกันลอกท่อนแล้วบัดนี้บ่เหงาอยู่ค่าท่อนแล้ว
<laughs> เหงาอยู่ค่าหลายอยู่ปานนี้ติ
อ่า
ได้มันเป็นหยังจังสิบ่ได้รถมาสองคันหรอก
โอ้ยพี่น้องสี่พุ่น
<laughs>
ไม่ว่ายังก็สอง
ปีอยู่หน้าพ่อใหญ่อันนี้อังพ่อใหญ่คู่จาติ
เออ
ตัวไอ้ปีนั้นน่ะ
สี่ขั้นแล้วปีนั้น
สี่หาผมโว้ว่ามาเบิดทุกคันโลด
ต้องเล่นเนี่ยน้อยเนาะ
อืมผู้ใดไปกับบ๊อบผู้ใดไปกับบ๊อบสิ
เออ
ว้าย
นั่นดีดิ มันดินนั่นจนเยี่ยมคนนี้ครับบักหลาย ทางเดียวได้ถามฟากไปพุ่นถามฟากไปลากพุ่น
อืม
<laughs> พวกเขาสิออกรถไถเขาออกย้อนอันนี้แล้วบ่กล้าออกย้อนย่านรถติดตม
แต่ว่าเฮ้ยสิร้องถามฟากไปลากพุ่น
ไส
กันลากกันคือเฮาลากอยู่บ้านน้องหลาก็มีส่วน
ลาก คันสิข้ามฟาก คันคันสิข้ามฟากลากอยู่นี่เบิ่งก่อนนี่ลากอยู่เกียร์นี่เบิ่งก่อนนี่
ตามฟากวันนี้เขาเขาอ่อนโซ่ดึงสลิงกันเนี่ยคล้องกับเงายุค่านี่ว่าแบบว่าบ่ให้มันถมตรงนี้ เขาให้ให้มันดึงเข้าไปจังซี่ไหม
เนี่ยลอง
เอาเอาสิก็ได้
คันสิดึงลองดึงอยู่นี่เบิ่งก่อนนี่
เอา เอามาวางนี่เบิ่ง
คันข้าม
เอาวัดมาถมก็ได้เบิ่ง
ใหญ่
เนี่ยเอาเอามาใส่คันนี้เบิ่งก่อนก็ได้
ซื่อๆ
เอามาใส่คันนี้เบิ่ง
ลากลากมันมันห้อยบ่ได้
ขนาดตัวเองยังเกือบไม่รอดครับ เรียบร้อยครับตัวเองก็เรียบร้อย <laughs>
แต่งชุดไม่ดีเรียบร้อยหมดครับเนี่ย
เรียบร้อยทุกรายครับ จำครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ